มีประสบการณ์กับ การเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นพลัง ให้เราคงอยู่ในความผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกถึงความสบาย ไร้กังวล หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกไปยาวๆ หายใจเข้า ฉันนำความสุข ความสบายใจ และพลังงานดีๆ เข้าไปสู่ภายใน และเมื่อฉันหายใจออก ให้นำเอาความหนักหน่วง ท้อแท้ หมดกำลัง ให้ออกไปพร้อมกันกับลมหายใจนั้น อย่างช้าๆ ค่อยๆกลับคืนสู่พื้นที่แห่งความเงียบสงบภายในตนเอง พื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆ และมีแต่ความเป็นบวก ให้พลังงาน ค่อยๆหล่อเลี้ยงตนเอง คงอยู่อย่างซึมซับในความเงียบสงบที่ทรงพลังนั้น ฉันค่อยๆเรียนรู้ ในวันและเวลาที่อาจมีความท้าทายในชีวิต มันอาจมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ อาจมีหลายอย่างถาโถมเข้ามาโดยไม่คาดคิด ในช่วงเวลาเหล่านั้น คือเวลาของความท้าทาย เป็นเวลาของการเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้มีมุมมองใหม่ๆ นี่คือเวลาของการเปลี่ยน เวลาของการพัฒนาศักยภาพภายในของตนเอง เพียงแต่ขอให้เรานั้น ใช้เวลาและพลังงานอย่างมีคุณค่าและมีความหมาย ใช้เวลาและพลังงาน ไปกับการมองหา วิธีการที่จะนำมาซึ่งการสร้างความแข็งแกร่ง และใช้มันไปกับการมองเห็น โอกาสของการลงมืออย่างเต็มความสามารถ ดังนั้น ไม่ว่าฉันทำสิ่งใด ฉันจึงทำ ด้วยพลังงาน ด้วยหัวใจที่ดี ฉันทำทุกสิ่งด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ฉันจึงสามารถเปลี่ยนความหนักหน่วงของภาระ ไปเป็นพลังให้ก้าวต่อไป ฉันจึงทำทุกสิ่ง ด้วยแรงและพลังจากหัวใจอย่างไม่ย่อท้อ ฉันจึงสามารถเปลี่ยนฝัน ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ทุกสิ่ง เป็นไปด้วยพลังงานที่ดีงาม และการลงมือทำอย่างเต็มความสามารถ ในวันนี้ฉันฝึกฝน การทำทุกสิ่ง ผ่านหัวใจที่ทรงพลัง